ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมอีกมื้อหนึ่งเนาะ มื้อนี้หลังจากที่เฮาเทคานคอดินเป็นที่เรียบร้อย บัดนี้เฮาก็มารื้อแบบเพื่อที่จะไปส่งคืนทางร้านของเขาเนาะ ตอนนี้เฮาก็แกะไปได้พักใหญ่แล้วล่ะ ก็ได้เกินครึ่งไปแล้วเนาะ ตอนที่แรกเฮาก็บ่ได้บันทึกวิดีโอไว้ เฮามาบันทึกตามหลังเนาะ ทุกคนก็ซอยกันงัด ซอยกันแงะ ก็เป็นเรื่องที่ลำบากพอสมควรเนาะ อันนี้เจ้าอาวาสก็ตีเหล็กลง เพราะว่าจะได้ง่ายต่อการขนย้ายแบบ แล้วก็เอาดินเข้าข้างในเนาะ ก็ได้ทับเหล็กแล้วก็แกะแบบออกเนาะ แบบบางอันก็แกะง่าย แบบบางอันก็แกะยากเนาะ หลังจากเฮาคายมาแล้วก็จักปูนจักหยังติดเนาะ เฮาก็แงะออกซะก่อน ด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าแบบเฮาไปเช่าเขามา เดี๋ยวเกิดความเสียหาย เฮาก็จะได้เสียเงินตื่มเนาะ เหล็กก็ทุบเบิดสู่เส้น ให้มันลงนาบกับคาน เหล็กอันนี้เอาไว้มัดกับไอ้นั่น มัดกับเหล็กพื้นต่อไปเนาะ งัดขึ้น ตัวใดที่มันงัดออกข้างบ่ได้ก็งัดขึ้นข้างบนเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศของการเฮ็ดการเฮ็ดงาน แกะแบบคืนกับทางร้านที่เฮาไปเช่าเขามาเนาะ กะไม้กะคือสิถมถ่านต่อไปพุ้นละ บางพิมพ์กะปูนเททับทางใต้ก็ต้องอาศัยการแงะการงัดออก เพื่อให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดเนาะ ก็ค่อยกันแกะดีแน่ แต่ว่าฟ้าครึ้ม บ่แดดปานใดเนาะ เฮาก็เฮ็ดการเฮ็ดงานได้ตามสะดวกเนาะ หลังจากแกะแล้วก็ขนละบัดนี้ ฝ่ายขนก็ขน ทั้งญาติทั้งโยม ทั้งพระทั้งเณรก็ช่วยเหลือกันเนาะ ขนแบบมาปะมากองเอาไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการเช็คจำนวนที่เฮาไปเช่าเขามา เฮาก็จะได้คืนตรงตามจำนวนนั้นๆ เนาะ หลังจากที่เฮาขนมาแล้วก็เอามากองไว้จั่งซี้ล่ะ ให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย เช็คของกะจั่งสิได้ฮู้จักว่าตัวใดขาดตัวใดหาย หรือว่าครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ก็เป็นที่เรียบร้อย อันนี้เฮาก็เรียบร้อยแล้ว บาดนี้แกะแบบคืนแบบก็กองแบบเรียบร้อย อันนี้ก็คือลักษณะของการเทคานคอดินเป็นที่เรียบร้อย